มาครับ เปิดร้านรับทรัพย์อีกแล้ว เปิดร้านมอเตอร์ไซค์ที่ใหญ่ที่สุดในตำบลท่าเกษมครับผม
โอ้ร้านใหญ่ที่สุดเลย
ใหญ่ที่สุดครับผม เพราะตะกี้ขี่ไปดูมาหลายร้านแล้ว ปรากฏว่า
ยังไง
ปิดครับ
ร้านอื่นปิด
ปิดครับ ก็เลยโอกาสเหมาะเลยครับ เปิดร้านเลยเราเลยเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในตำบลท่าเกษม
<laughs>
ร้านตั้งอยู่ไหนครับอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วตำบลท่าเกษมนะครับผมมาผู้ใดอยากเบิงอยากเข้ามาได้เลยครับ อันเสียครับข่อยอยากซื้อรถยนต์น้ำเจ้าครับผม แต่ข่อยบ่มีเครดิต
เออ
นั่นไง นี่ไง เหตุผลเลยทำไมต้องมาเปิดร้านมอเตอร์ไซค์
<laughs> ทำไม
สร้างเครดิตให้ลูกค้า
อ๋อสร้างเครดิตอะไรสักนิด
นะ แบบ <laughs>
<laughs>
ไม่สามารถบอกเป็นทนาย คือลูกค้าแบบว่าบางคนเนาะเครดิตไม่ถึงพอที่จะไปฟรีดาวน์รถยนต์ได้นะ แต่ส่วนมากโปรรถยนต์ก็ เริ่มต้นก็ฟรีดาวน์แล้วนะแต่สำหรับลูกค้าบางท่านที่อยากได้มอเตอร์ไซค์ไปใช้งาน
อืม
เอาไปให้ลูก เอาไปให้หลาน เอาไปให้เมียน้อย เอาไปให้เมียหลวง พอได้ใส่ได้ขี่นะก็มาเอาได้ผ่อนเริ่มต้น700 บาท
ถูกจังเลย คันนี้เหรอพี่ผ่อน700
ก็ ว้าย นู่น
<laughs> อ๋อคันสุดท้ายนะ
อันสุดท้าย อันสุดท้าย
ตกใจว่าคันนี้ผ่อน700
อันนี้ถ้าผ่อน700ก็คือตายเลยเครียดเลยกุมขมับเลย เครียดว่าจะหารถให้ลูกค้ายังไง
นั่น
นะก็ผ่อน700เริ่มจากคันแรกครับ PCX กับค่างวด 2,400 บาท นะเบาๆ PCX สีแดงโฉมปี 2017-18 นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะปี 17-18 นี่แหละค่างวด 2,400 บาท ดาวนิดเดียวนะมาอีกหนึ่งคันครับซุปเปอร์ครับนะถามว่ารถเคยล้มไหม
อืม
ทุกคัน
<laughs>
ล้มทุกคัน ถามว่าตายไหมอันนี้ไม่แน่ใจแต่ส่วนมากที่ไปเอามาคือรถบ้านวิ่งซื้อตามบ้านต่อไปอาจจะไม่เจอรถบ้านแล้ว
ทำไม
หายาก แม่งขายกูยากชิบหายกูจะไปซื้อลานประมูลแล้ว
<laughs> เออไอคนที่ขายเยอะฝากไว้ด้วย
นะ ใช่ ไอ้พวกที่แบบว่า ขายกูแพงๆนะกูอาจจะไม่ซื้อแล้วกูจะไปซื้อลานประมูลแทนแล้วพวกมึงอาจจะตกงานแล้วนะ
<laughs> เนี่ย
กูบอกไว้เลย
เพราะฉะนั้นลดราคาให้กูหน่อย
ลดราคาเลยให้กูได้ไปสักนิดนึง
เออ
ถามว่ากูเอาแพงไหมกูก็ไม่ได้มาขายแพงกูแบ่งปันให้ลูกค้าเอาไปต่อกำไรเอาไปใช้งานเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเล็กๆน้อยๆให้ลูกให้หลานแล้วไปโรงเรียนไม่ได้เน้นกำไรเน้นเอาหน้าครับพี่น้องนะก็มีริ้วรอยมั่งมาคันนี้ผ่อนประมาณ 1,300 1,400 คันนี้ผ่อนประมาณ 1,400 1,400 เป็นเว็บครับปี 2017 เว็บ110 สีน้ำเงินกับสีเทาเทาเงินนะผ่อนประมาณ1,400ฟรีดาวน์ได้เลย มี PCX ดาวนิดนึงนะ แล้วก็ MSX 2 คัน ปี 13 ปี 16 ผ่อน1,200 1,300ผ่อนประมาณ1,300 1,400นะสองคันเลือกเอาอยากได้แบบไหนครับจะเอาแบบโหลดเที่ยเลียพื้น หรือจะเอาแบบโชกกระเด้าดิน หรือเอาแบบไหนแจ้งมา
ขนาดนั้นเลย
จัดให้ได้หมดนะตามสรุป
เอายกสูงเหมือนที่ทำวิบาก
ทำวิบากได้ วิ่งได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งสกู๊ปปีไอไม่ใช่ฟีโน่
กูเปีย
ฟีโน่ รถตัวนี้เป็นรถของเมียคนที่ 48กำลังจะคิดถามเราอยู่ว่าเราจะขายหรือไม่ขาย ถ้าขายก็จะขายเงินสดให้เพราะมันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้
เออ
จะขายเงินสดให้
แล้วมีเล่มไหม
มีเล่ม
โอเค
แต่ตอนนี้ติดอยู่อย่างเดียวว่า
ยังไง
เขาจะขายหรือไม่ขาย
โอเค
กำลังคุยกันอยู่ แต่ว่าเสี่ยยะอยากจะขาย เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้นะก็เอามาแบ่งให้ FC เอาไปใช้ต่อ โอเคไหม
โอเค
นี่แหละครับ ตามใจ FC คันนี้ครับ790 บาท ผ่อน790ผ่อนถูกแท้
คือแค่
สแมัชปี 2011-12 ถ้าจำไม่ผิด
อ่า
ดาวนิดนึงนะ
เป็นไง
นิดเดียว
เท่าไหร่ ดาวพันเดียว
1,000 ประมาณ1,000เดียว
999 บาทได้ไหม
ไม่เอาดีกว่า เอา1,000เดียว เอาพันหน่อยๆ ให้รู้สึกว่า FC อยากได้รถใช้งานจริงๆ ส่วนเรื่องเงินดาวนี่ ไม่ต้องพูด
นี่
เรื่องเงินดาวไม่ต้องพูด มาหาเสี่ยยะ บัตรใบเดียวอีกแล้วครับผมออกรถมอเตอร์ไซค์เครดิตแบ็คลิสถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เงินดาวนิดนึงนะ
ที่เครดิตออกก็ได้
ออกได้แต่ว่าใช้เงินดาวนิดนึง อย่ามาม่าครับผม ไหนบอกว่าติดแบ็คลิสซื้อได้ เอาซื้อได้ ซื้อได้ ไม่ได้บอกว่าซื้อไม่ได้ ซื้อได้ แต่ว่าใช้เงินดาวนิดนึง
ซื้อสดไง
อันนั้นก็ได้ครับผม อันนั้นก็ได้ ซื้อสด
ซื้อสด
นะมาที่ใหญ่ที่สุดแล้วใครจะขายมอเตอร์ไซค์ก็ส่งเข้ามา รับซื้อทั่วไทยเหมือนเดิม แต่ว่าไม่วิ่งไปนะ ถ้าไกลเกินไม่ได้วิ่งไป อาจจะมีลูกน้องหรือทีมงานวิ่งไปดูให้ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เงินด่วนก็วิ่งมา เดี๋ยวเสี่ยยะจบให้ครับผม มาฟรีดาวฟรีจอง ส่งทั่วไทยเหมือนเก่า เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ก็ฝากไว้นิดนึงกับธุรกิจใหม่มอเตอร์ไซค์มือสองครับผมทำโดยเสี่ยยะบ้านท่า เสี่ยยะบ้านท่ามาจากไหนก็ ท่าเกษมครับผม บ้านอยู่ท่าเกษมตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วถูกใจก็ฝากธุรกิจเล็กๆน้อยๆนิดนึงครับผมนะเอาฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจขอให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆถูกหวยเงินล้านทุกผู้ทุกคนเด้อครับพี่น้องแชร์ไปครับผมแจ๋ว